ซ้อต่ายของขึ้นโพสต์สัตว์เลื้อยคลานหลังเกมบุรีรัมย์บุกแพ้บางกอก FA คัพ ชาวเน็ตว่าไงป้าต่ายโพสต์เดือดบอกสัตว์เลื้อยคลานจริงๆหลังเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกแพ้บางกอก FC สุดช็อกตกรอบ 16 ทีม FA คัพ ควันหลงหลังเกมช้าง FA คัพประจำฤดูกาล 2023-2024 รอบ 16 ทีมที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดกระทิงเพิงบางกอก FC เปิดบ้านเฉือนชนะปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมแชมป์เก่า 5-4 โดยหลังจบเกมซ้อต่ายกรุณาชิดชอบรองประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ออกมาโพสต์เดือดว่าสัตว์เลื้อยคลานจริงๆฮะ สาเหตุดังกล่าวน่าจะมาจากนักเตะบางกอก FC นอนถ่วงเวลา สำหรับการตกรอบครั้งนี้ถือเป็นการดับฝันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการคว้า3แชมป์ฤดูกาลนี้ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่วชิรวุธย้อนจังหวะยิงประตูชัยส่งบุรีรัมย์ตกรอบ 16 ทีมช้าง FA คัพ วชิรวุธผู้ดีทิพย์ออกมาเปิดใจหลังยิงประตูชัยให้บางกอก FC เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 5-4 ทำให้ส่งทีมแชมป์เก่าตกรอบ 16 ทีมช้าง FA คัพ 2023-2024 โดยหลังจบเกมวชิรวุธได้ออกมาเปิดใจหลังยิงประตูชัยเอาชนะปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปอย่างสุดดราม่า 5-4 โดยเขาได้กล่าวว่าเกมนี้ก็สนุกครับผมก็ได้ลงมาช่วยเพื่อนๆแล้วก็ทีม ประทับใจครับตอนแรกถ้าถามว่าเราจะชนะบุรีรัมย์หรือไม่จริงๆเราก็อยากจะชนะแต่ก็รู้ว่ามันยากมากๆแต่เราก็ทำได้สำหรับจังหวะประตูชัยก็ตอนที่ยิงไปตอนแรกคิดว่าไม่เข้าเพราะรู้ว่าตอนนั้นต้องยิงอย่างเดียวแล้วมันก็เข้าประตูไป ก็ดีใจมากครับ